ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงจากรั้วมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ มีอยู่ 2 คนด้วยกันค่ะ ก็คนแรกเลยนะคะ มาสุค่ะ นะคะมาสุนี่ก็มีคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวไปร่วมแสดงความยินดีนะคะ จากสาขาคนนี้นะคะ จบบัณฑิตปริญญาตรีสาขา Business English ค่ะ หลักสูตรนานาชาตินะคะ แล้วก็มี
แสดง
นาตาลี
ใครแวบ
แล้วก็มี แพทริกนิพัฒน์ด้วยแล้วก็มิเชลเบอร์แมนนะคะ แล้วก็ช่อดอกไม้นี่ก็เป็นของพรีมและนิดาเจ้าตัวมาไม่ได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะเมื่อกี้อาโปนะคะอาโปนี่เพิ่งกลับจากอเมริกา เกียกด้วยนะคะ ซึ่ง มาสุเองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยคือเรื่องเรียนจบไปละ ส่วนผลงานละครที่กำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยก็คืออุบัติร้ายอุบัติรักจากค่ายทีวีซีนนะคะ ใกล้ปิดกล้องแล้วด้วยค่ะ
ภูมิใจมากนะครับ ก็รอวันนี้มานาน
ก็เป็นอีกความยากหนึ่งของคนที่เป็นนักแสดงนะครับผมแล้วก็คือเรียนไปด้วยนะครับแล้วก็ทำงานไปด้วยและยิ่งถ้าเป็นคิวถ่ายละครเนี่ยทุกคนจะรู้ว่ามันใช้เวลาแบบหนักหน่วงมาก อาจารย์จะมีการให้ความช่วยเหลือเยอะมาก ก็จะเรียกมานั่งคุยเลย แล้วก็บอกว่าคิวเป็นยังไงพอเริ่มผ่านไปผ่านไปก็เริ่มจัดเวลาอะไรได้ลงตัวมากขึ้นครับ
ก็อยากให้เขาต่อโทนะ
สู้ครับคิวละครก็น่าจะเต็มที่มากขึ้น ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็คงอยากเรียนครับ
เขาเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ในทางธรรมด้วยดีไหมลูก
ครับ
นะคะ
ค่ะส่วนอีกหนึ่งบัณฑิตนะคะนี่เลยค่ะ น้องเอ็นจอยธิดารัตน์นะคะคนนี้จบจากคณะนิเทศศาสตร์สาขา วิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ค่ะ เรียนจบภายใน 3 ปีครึ่งนะคะ ก็มีคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวมาร่วมแสดงความยินดีรวมไปถึงมีช่อดอกไม้จากผู้จัดพี่แหม่มทิติมา แล้วก็เพื่อนนักแสดงเต้ชยพัฒน์แล้วก็นักแสดง ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเอ็นจอยเองค่ะ ก็ทำงานอยู่ในวงการตั้งแต่อายุ 15 นะคะโอ้โหไม่ต้องแบ่งเวลาเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วย
ภูมิใจมากค่ะ น้องทำงานด้านนี้มา เลยเลือกที่จะเรียนคณะนี้
ก็ต้องบอกว่า หนักหนาสาหัสพอสมควร เพราะว่าเราก็เรียนไปด้วยแล้วเราก็ทำงานไปด้วยแต่ทำงานเราก็เต็มที่เราเรียนเราก็เต็มที่ แล้วเหนือความเต็มที่ของเราอ่ะ เราโชคดีที่เรามีแบบมีเพื่อนมีอาจารย์ มีคนรอบข้างที่เขา support เราดีมากๆ ส่วนเรื่องเรียนหนูคิดว่าน่าจะเรียนต่อค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เราก็จะลุยถ่ายละคร
ค่ะ
สวยได้แม่
ใช่ค่ะคุณแม่แบบว่า
ยังสาวมาก
ใช่
ค่ะ ส่วนผลงานของ Enjoy ตอนนี้นะคะ ก็คือเรื่องความทรงจำสี่จางตอนนี้งานเยอะนะ มีพิศวาสฆาตเกมมีเลือดเจ้าพระยาด้วย
ถ่ายทำอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แสดงความยินดี
ด้วยนะครับ
นะคะ